สวัสดีครับ ดูพระเป็นได้ง่ายนะครับ ใน 3 นาทีกับผมโอ๋ท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูนะรูปหล่อนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เพื่อนๆนะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิดนะครับ อันนี้เป็นรุ่นหลังนะครับ เป็นรุ่นหลังนะ ผมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครรีวิวนะครับ มีเพื่อนๆถามมาผมก็เลยหามาให้นะครับสำหรับรูปหล่อรุ่นนี้นะเป็นรุ่น 125 ปีนะครับนี่ เป็นรุ่น 125 ปีนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ นี่เป็นรุ่น 125 ปีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมีวิธีการดูยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆจำพิมพ์ก่อนนะพิมพ์ของหลวงพ่อเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนมากนะครับ ค่อนข้างเหมือนหลวงพ่อมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ดูบริเวณพวกชายสังคติต่างๆนะตรงนี้นะ จะค่อนข้างเป็นริ้ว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 เป็นเส้นๆคมๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงปลายสังคติบริเวณด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดนะครับดูนะ เห็นไหม แต่องค์นี้มีสนิมเขียวนิดนึงนะ ดูคลาสสิกดีนะครับ เห็นไหม นี่เส้นสังคติเส้นประคตชัดนะเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะข้างล่างนี่บริเวณหัวเข่าบริเวณชายสังคติต่างๆนะ นี่เห็นไหม นะครับนี่ประมาณนี้นะ ส่วนใบหน้านะครับ ส่วนใบหน้าของท่านนะ บริเวณหูด้านขวาของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ขีดตรงเนี้ยนะ จะมี เส้นนูนๆขึ้นมานะครับ คมๆเลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เกิดจากการหล่อนะครับ เกิดจากการหล่อ นะ เดี๋ยวเพื่อนดูนะ โอ้ไม่ชัดเอาใหม่ นี่เห็นไหมเนี่ยเส้นที่มันนูนๆอ่ะเห็นไหมบนเหนือหูนิดนึงนะครับ ข้างๆขมับอ่ะเห็นไหม มีทั้งสองฝั่งนะเพื่อนมีทั้งซ้ายและขวาเลย นี่เห็นไหม ใบหน้าท่านก็ต้องคมชัดนะ นี่ ดวงตาลึกนะครับ เห็นไหมดวงตาลึกจมูกนี่เป็นสันเลยนะ ถ้าเพื่อนๆตะแคงดูด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูเหมือนกันข้างหน้าเลยนะ นี่ชายสังกติชัดนะครับ ต่างๆนะ ยันนี้ก็ต้องคมนะครับร่องแขนซอกแขนต่างๆ ต้องลึกนะเพื่อนๆนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับ โค้ดเนี่ยนะ โค้ดเนี่ยต้องชัดนะเพื่อนนะครับ โค้ดต้องติดชัดมากๆนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรุ่นไหนนะครับ หรือเพื่อนๆอยากให้ผม แนะนำพารุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมหาได้ ผมจะเอามา บอกให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ